ครับสปาร์คเครื่องสปาร์คนะครับยามาฮ่าสปาร์คเอามาใส่ ชิปปี้นะครับ เอาขี่ไปแล้วดับวอดไปเลยแล้วทำยังไงก็ไม่ติดนะเออ ตะครูมาซื้อหัวเทียนไป สักพักก็เข็นมานะบอกไม่ติดไฟไม่ออกนะครับ สวิตช์กุญแจก็ต่อไว้แบบนี้ ครับ เช็คแล้วไฟไม่มีนะครับไฟไม่ออก เดี๋ยวลองเอาตู้ชาร์จ พ่วงเข้าไปนะ เป็นด้วยอะไร ใส่กาวนะครับลงกาวนี่ ครัวแบต ครัวแบตก็ลอง มาดูไปพร้อมกันเลยนะว่าเป็นด้วยอะไรผมป้อนไฟเข้าไปนะครับ ป้อนไฟเข้าไป นะยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดตู้ชาร์จเข้าไปเพราะรถคันนี้ไม่มีแบตนะจุดระเบิดในแบตเตอรี่นะครับ ป้อนไฟเข้าไป นี่เข้าไปนะครับลงกาวนี่หนึ่งเส้นแล้วก็ นี่ว่าแทนแบตนะเปิดสวิตช์กุญแจ ครับไฟออกแล้วนะครับไฟออกนะ ไม่มีแบต นี่นะครับ ไฟออกนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูนะว่าเป็นด้วยอะไร แบบนี้ไฟไม่ชาร์จสาย ก็ ยกมาใส่ก็อีลุงตุงนางนะไล่ระบบชาร์จก่อน โอ้ครับนี่นะเจอแล้ว น่าจะละลายนะครับ ขั้วน่าจะละลายนะ นี่นะครับ เจอแล้ว เส้นนี้ชาร์จ เส้นนี้เป็นไฟชาร์จ ครับต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ หาปลั๊กมาต่อสายใหม่แล้วก็เสียบเข้าไปแผ่นชาร์จอยู่ตรงนี้นะ ติดตั้งแผ่นชาร์จไว้ตรงนี้ ครับเสียบแผ่นชาร์จเข้าไปแล้วลองดูนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ อันนี้ไม่ได้เปิดตู้ชาร์จนะจะใช้ไฟชาร์จในตัวนี่ใช่ตรงจุดไหม ออกแล้วนะครับ ครับเป็นด้วยไฟไม่ชาร์จนะ เพราะว่าเขาไม่มีแบตสำรองด้วย ใช้ไฟชาร์จตรงๆ ครับเดี๋ยวปลายสาย แบตเตอรี่เนี่ย ไม่ใส่แบตเดี๋ยวต้องหาผ้าเทปพันถ้าถ้าตรงนี้ช็อตก็ไม่ออกนะ ติดแล้วนะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะครับไฟไม่ออก หน้าแป้น น็อตก็หายไปหนึ่งตัวฝั่งโน้น ครับเรียบร้อยแล้วไฟไม่ออก ไล่ ไฟจุดระเบิด ของสปาร์คก็ เช็คดูก่อนว่าไฟไม่ชาร์จก็ไล่ไปตาม ก่อนที่จะไปถึงกล่องถึงพัชเชอร์อะไรนะเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ